สวัสดี people โอเค วันนี้นะฮะ อยากจะ challenge นะฮะ พอกันละนักเลงไขมันแบบนี้ ลุงอยากจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เกิดมายังไม่เคยเห็นซิกแพคตัวเองเลย นี่วันนี้จะมาลองเล่นเจ้าลูกกลิ้งนี้ จะทำการ challenge นะฮะ เก้าสิบ วัน หาซิกแพคตัวเองให้เจอนะ เราจะได้โชว์เรือนร่างอันงดงามให้เหล่า people สาวๆได้เหลียวมอง รู้ว่ามึงไม่อยากดูหรอก นี่ หลังจากนี้นะ เก้าสิบ วัน เราจะเป็นยังไง นะ ลองดูอันดับแรก วางงี้แต่ก็บอกว่าเราให้ให้กงหลังหน่อยใช่ไหมเนี่ยกงหลังหน่อยแล้วก็
やめてください。
ไม่ใช่ ให้กงหลังหน่อย เก่งไปแล้วแต่ความสามารถ ไม่เอาละเลิก
วันแรก
เฮียเลย
<laughs> แค่วันแรก
เข่าก็เจ็บ เข่าก็เจ็บเฮียเพื่อเหล่า people สาวๆ จะได้สนใจ ลุย
ไปห้าครั้ง
ห้าครั้งนะ โอ้ยกำกัดก็ เอ้ยหนึ่ง โอ้ไม่ โอ้ย เฮ้ยทีที่สาม โอ้ย แล้วแต่คนแข็งแรงก็จะลงได้เยอะแต่ โอ้โห น้ำหนักร้อยยี่สิบนะตอนนี้วันนี้เอาห้าทีก่อนเดี๋ยวอีกทีหนึ่งทีสุดท้ายของวันนี้วันแรก อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการเปลี่ยนแปลง ของมัสเซล อันงดงามที่อยู่ข้างในนี้ จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันยังไงก็ มาเป็นกำลังใจให้ด้วย โอเค แล้วเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย